อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้เวลาโดยประมาณสี่โมงครึ่ง ไปดูบรรยากาศตอนเย็นๆกันกินข้าวแล้ว เวลากินข้าวเย็นแล้วนะบรรยากาศบ้านปลาเวลาตอนนี้ บางคนถามถึงอาการพี่เป้นะผมอ่านคอมเมนต์คือพี่เป้กลับบ้านแล้วนะครับกลับบ้านไปแล้วเรียบร้อยญาติมารับแล้ว แดดร้อนมากวันนี้แต่ตอนเช้าฝนตกนะครับที่นี่ ตอนเช้าฝนตกแต่ตอนบ่ายแดดร้อน ร้อนแรง ว้าว มีคนเต็มโรงครัวเลย กินแล้วเหรอพี่เอ๋
แล้วครับ
เรียบร้อย
ร้อย
จุ๊บ มามานั่งกินเนี่ย นั่งกินบนโต๊ะดิ
มาตัวเต็มครับ
ฮะ
เต็มแล้วครับ
ไปขึ้นบนโต๊ะไปจุ๊บ ไป ลุกขึ้นมามานั่งกินบนโต๊ะนู่นมา ลุกขึ้นเร็ว
นั่งนั่งนี้ก็ได้
อยากนั่งตรงนี้เหรอไปนั่งข้างบนโต๊ะเข้าไป มา ไปบนโต๊ะบนโต๊ะ อ่านั่งนั่นแหละจุกน้องเจมเป็นไงอิ่มยัง
นะครับ
เรียบร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อิ่มแล้วเรียบร้อย กินกินข้าวใช่ไหม
กินข้าวครับ
อ๋อถาดไปเก็บแล้วอ๋อถาดอยู่นี่ โอเคกินเลยกินเลย ผมมาเจอคุณแหวนจอยบะ อาการไม่ค่อยดีวันนี้ดูซึมๆเหรอ นะ ดูซึมๆคุณแหวน คุณแหวนจอยบะ อ้าวโอ้โหพอดีบังเอิญจัดเลยเจอรองเท้าฮะ <laughs> เจอรองเท้ามาเก็บไว้ก่อน เอ๊ะโอ้มีข้าวต้ม อันนี้คือ
ผัดมะเขือค่ะ
ผัดมะเขือ ข้าวต้มแล้วผัดมะเขือนะฮะ พี่นัท
ครับ
กินข้าวแล้วเหรอ
กินครับ
อิ่มไหมล่ะ
อิ่มแล้วครับ
เหรอนี่คือ ข้างในหน่อย ยายดอน ยายดอนกินข้าวได้ไหมวันเนี้ย กินไม่ได้อีกแล้วเหรอ
กินไม่ได้เหมือนเดิม
เหรอ
อืม
แล้วกินยังอ่ะ
กินแล้วมันกินไม่ได้เหมือนเดิม
เหรอกินไม่ได้เหมือนเดิมกินไปกี่ถาดวันเนี้ย
อืม
มาซื้อข้าวไข่เจียวมา
กินไม่ได้
ข้าวไข่เจียวซื้อตั้งแต่เที่ยง
อ๋อ ข้าวไข่เจียว
ตั้งไงจ้าสัญญา
ยายดอน ยายดอนเจอซอนย่าเจอยาย่าฮะ
สัญญาอย่างนี้สัญญานี่ยาย่านี่สัญญา
อ่า ซอนย่ายาย่าเออ
จะบ้าตาย อีดอนว่ากูจะบ้าตายมาตั้งชื่อ
ยายดอนยายดอนกินบ่ได้ ยายดอนมากินบ่ได้ อืม วัน โทษนะฮะดูบรรยากาศ กินเสร็จแล้วก็ ต่อคิว ล้างจาน ล้างเสร็จแล้วก็เช็ด เช็ดยังไงให้เลี่ยมคุณจอยบะ เช็ดยังไงให้เลี่ยม
ไง
เช็ดยังไงให้สะอาด
ใหม่
เช็ดแบบผมนี่แหละครับ
ๆผม
คุณจอยบะ ดูซึมมาดิพี่ คุณจอยบะคุณจอยบะ กินยังพี่กินแล้วเหรอ วันนี้มากินน้ำ พี่เซิน เอ้าพี่เซินมาแล้วอาม่าไปไหน
มาเป็นหวัดครับ
อาม่าเป็นหวัด
ครับ
เหรอแล้วอาม่ากินข้าวไงอ่ะ
เขามีข้าวอยู่แล้วครับ
อ๋อมีข้าวอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อเป็นหวัดก็เลยอยู่ข้างในห้อง
ครับ
โอ้ อันนี้อันนี้ไม่กินเหรอ
ครับ
ไม่กิน
กินครับ
กินทีหลัง
ครับ
เหมือนเวลาคนกินก๋วยเตี๋ยวต้องกินลูกชิ้นทีหลัง
ครับ
นะ
ครับ
พี่เซินพี่เซิน อาการปวดขาเป็นยังไงบ้างครับอัปเดตหน่อย ปวดอยู่เปล่า
ไม่ปวดแล้วครับ
หายแล้ว
ครับ
ยาที่หมอให้มากินหมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
ทั้งแผงเลยนะ
ครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
หายแล้ว
ครับ
โอเคสเปรย์ที่เราฉีดฉีดอยู่ปะ
ฉีดหมดแล้วครับ
หมดแล้วเอาอีกขวดเดี๋ยวเอาให้
ครับ
โอเค อัปเดตอาการพี่เซินหายแล้ว
ครับ
หายสนิทต้องขอบคุณหมอต้นน้ำด้วยเอาสเปรย์มาให้
อืมครับ ครับ ขอบคุณหมอต้นน้ำมากครับ
อ่าสเปรย์ฉีดแล้วหายปวดเลย โอเคนะฮะบรรยากาศตอนเย็นก็จะประมาณนี้นะฮะ แอบยิ้มแอบยิ้มแอบยิ้ม แอบยิ้มเหรอ แน่แน่แน่
สวัสดีครับ
เออไอชีบอกกินได้เยอะนะพี่เอ๋นะ
ครับผม
อ่ากินข้าวเยอะๆไปย่าคอย ตรวจดูความเรียบร้อย คำหาอะไร
กินเยอะๆนะลูกนะกินเยอะๆนะลูกนะยังซุบๆอยู่ด้วยลูก
ครับผม
เออสูบ
ไม่ไม่เขาไม่ใช่อ้วนนะเสื้อเขามันเล็กไป
เออ อ่า
เออนะเสื้อมันเล็กไปไม่ได้อ้วนหรอกเสื้อเขาเล็ก
โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับ
แต่มาอยู่นี่กินข้าวได้ดีมากเลย
อืม